They call me a god. They call me.
2.4 ZEDITION Cab ตัวเตี้ยเกียร์ AUTO ราคาเพียงแค่ 539,000 ออกรถ0 บาทออกได้ทุกอาชีพ ผ่อนได้ 84 งวดและ 72 งวด ออกได้ทุกคนแน่นอน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย มาครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานนะฮะรถปี 19 นะครับ สวยมากนะฮะสีเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อผิดกฎหมายนะฮะนงน้ำนี่ไม่เคยแตะไม่เคยดำน้ำนะครับรถนี่เดิมๆจากผู้ผลิตทั้งหมดตัวหน้านี้เราไม่ได้เห็นกันในร้านปฏิพัทธ์ออโต้มาค่อนข้างที่จะนานมากเพราะว่าอะไรครับปัจจุบันตอนนี้มันก็จะเป็นตัวหน้าหมูป่าหรือว่าเป็นตัวหน้าปี 2020 ไปเสียหมดแล้วนะฮะตัวนี้จะเรียกว่าหน้า A4 หรือว่าตัวหน้าล็อกโค หล่อไหมฮะโคตรหล่อดุดันเท่ขึมมีสไตล์นะฮะสำหรับคนหัวใจพันรีโวแล้วนั้นตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรรุ่นนี้รับประกันเลยว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะฮะแต่ว่า มันก็จะมีแบ่งออกมา 2 แบบนะฮะก็คือจะเป็นตัว J Plus และก็คือจะเป็นตัว E คันนี้จะเป็นตัว J Plus สำหรับตัวเจ้า ZEDITION นะครับรุ่นนี้จะเริ่มต้นในปี 2018 2019 และจะไปจบในปี 2020 บางคันอาจจะเป็น 20.20 บางคันอาจจะเป็น 19.19 ตรงนั้นคุณลูกค้าก็ต้องดูหน้าเล่มกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้ซื้อกันที่ร้านอันนะฮะก็ต้องไปดูรายละเอียดกันหน้างานอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดซื้อกันที่ร้านอันบอกทุกอย่างชัดเจนทั้งหมดนะครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเราจะได้ยินรหัสเนี่ยกันค่อนข้างบ่อยนะฮะอันเนี่ยจะสะสมแล้วก็ซื้อเฉพาะตัวรถตลาดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้ง่ายและเป็นที่ยอดนิยมสำหรับคุณลูกค้าทั้งในกรุงเทพและก็โซนต่างจังหวัดในเรื่องตัวการใช้งานไม่แพ้ตัวรุ่นอื่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ 2.4 ลิตรครับในรหัส 2GD 2,393 cc 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรเพราะว่าเป็นตัวเกียร์ AUTO แบบ 6 สปีดนะครับ ABS กรองอากาศเครื่องห้องเครื่องเนี่ยคือใหม่มากเลยนะ ใหม่กิ๊บเลยสีแห้งบางเดิมโรงงานนะฮะคานบนคานล่างแก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวานะครับตัวน็อตซอกในค้ำฝากระโปรงตัวน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับตัวสติ๊กเกอร์มกแผ่นเพจทุกอย่างชัดเจน ระบุไว้เป็นตัวเดือน December หรือว่าธันวาคมปี 2019 นะฮะฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีขาดตัวจุดระเบิดปกติกำลังอัดปกตินะฮะมูเล่ไดสตาร์ทสายพานแบตเตอรี่ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเขาเนี่ยที่เราทราบกันแบบเนี้ยโดยเบื้องต้นเลยเราต้องรู้ก่อนว่ารถอะใช้งานมาน้อยถ้าเกิดคันนี้ปี 19 20 21 22 รถอายุ 3 ปีใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยมากไม่เยอะเลยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้นะครับอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยซื้อรถด้วยความมั่นใจคุณซื้อรถด้วยความมั่นใจซื้อกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เรารับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 โลและรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีนะครับมาดูตัวด้านข้างกันต่อครับสำหรับรถยนต์มือสองเนี่ยตามหลักมาตรฐานสากลเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจจากบริษัทกูอินสเปคชั่นนะฮะบริการตรวจรถยนต์มือสองจากประเทศญี่ปุ่นใน 344 จุดทั่วตัวรถทั้งคันเราอาจจะเห็นที่อื่นว่า 150 170 120 <laughs> น้อยไปฮะของเรา 344 จุดทั่วทั้งคันและสามารถดูรายละเอียดตัวรถได้เลยจากการสแกน QR code นะฮะ สีด้านข้างสวยเดิมเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะตรงนี้เราก็มีการขัดสีไปแล้ว1รอบแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราก็จะมีการขัดสีให้ใหม่อีก1รอบนะฮะสปาเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสารนี่คือเป็นวิธีขั้นตอนในการทำรถทุกคันก่อนส่งมอบออกจากร้านทั้งหมดนะฮะล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับยางเนี่ยจะเป็นตัวปี 2021 ของมิชลินนะฮะสัปดาห์ที่ 35 นะครับสวยเลยนะฮะแม็กอลลอยเดิมๆนะครับแล้วก็ยางแบบดอกเยอะๆนะเหลือแน่นๆเหลือหนาๆเลยถามว่าถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยอยากใส่ล้อแม็กได้ไหม ขอใส่ล้อแม็กหน่อยได้ไหมแถมล้อแม็กให้กับพี่ได้ไหมมาคุยกันหน้าร้านก่อนอยากให้เห็นรถเดิมๆว่าเดิมๆที่มันมาจากโรงงานเนี่ยคือมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเจ้า REVO ZEDITION นั่นก็คือตัวโป่งซุ้มล้อที่มีขนาดใหญ่นะฮะรถตัวเตี้ยแต่มีโป่งตัวสูง นี่คือคำยอดฮิตที่ไว้เรียกกับเจ้า REVO ZEDITION นะครับไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะก็จะมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับคิ้วกันศาสตร์ซ้ายขวาเสาอากาศเป็นตัวแบบธรรมดาหลังคานี่สีสวยกริบเลยสีเดิมโรงงานนะฮะหลังคาไม่มีบุบหลังคาไม่มีร้าวหลังคาไม่มีแตกหลังคาไม่มีย่นของเดิมจากผู้ผลิตทั้งหมดนะครับและสำหรับตัวมือเปิดเนี่ยซ้ายขวาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะคราวนี้เนี่ยตัวสภาพด้านในโอ้โหกริบเลยฮะเบาะหนังสีดำนะครับตรงนี้ก็จะมีการหุ้มด้วยใหม่เพราะว่าถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ยคือมันจะเป็นตัวเบาะผ้านะครับสวยงามมากเลยนะฮะสภาพค่อนข้างที่จะใหม่คันนี้เลขไมล์ 60,000 โล นะครับส่วนอย่างด้านในเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีอะไรแตกต่างจาก Revo รุ่นอื่นนัก เพราะว่ามีเป็นแอร์แบ็ก3ใบเหมือนเดิมเก็บของด้านบน ช่องเก็บของด้านล่าง เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กเครื่องเล่นก็จะเป็น CD วิทยุ MP3 USB AUX แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะที่วางแก้วน้ำ2ช่อง ช่องเสียบไฟ 2 รู 12 โวลต์ 120 วัตต์นะฮะตัวเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด มีโหมด shift up shift down มาให้ ตัวปุ่ม Eco Mode ตัวปุ่ม Power Mode นะครับ แล้วก็กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมท 2 อันนะฮะ ครบครบจบจบสำรองมีมาให้นะครับเบาะแคปตอนหลังนะฮะก็จะเป็นตัวหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับพรมตัวนั่งด้านหน้ามีให้พรมตัวนั่งด้านแคปหลังมีให้นะฮะซอกด้านในข้างประตูซอกเดิมรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้คือสวยเลย เนียนเลยกริบเลยนะฮะเสาค้ำเอคู่หน้า เสาค้ำท้ายหัวเก๋งเดิมทั้งหมด นี่แหละฮะคือตัวจุดหลักๆเลยสำหรับตัวรถ1คัน นี่คือความสมบูรณ์แบบในการซื้อรถยนต์มือสองกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เพราะนั้นเนี่ยความมั่นใจในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนั้น ขอให้นึกถึงที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เป็นอันดับแรกนะฮะล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กอลอยแล้วก็ยางมิชลินนะฮะตัวปี 2021 นะครับเลขคัสซีชัดเจนแหนบเดิมโช้คเดิมนะฮะแล้วก็ตัวกระบะด้านท้ายนะครับกระบะไม่มีแตกกระบะไม่มีอ้ากระบะไม่มีรูรั่วนะครับสีด้านใต้ตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแม็กไลเนอร์นี่ก็ของโตโยต้าตรงรุ่นนะฮะตะคงตะขออะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับฝาท้ายนี่ก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะมือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับคราวนี้คราวนี้คราวนี้และคราวนี้มีตัวเลือกให้ ถ้าเกิดอย่างปกติแล้วนั้น รถกระบะแคปตัวเตี้ย เรามีงานประจำและเราสามารถส่งตัวรุ่นนี้มันไหว โดยที่ไม่เป็นภาระและไม่เหนื่อยจนเกินไป เอาเป็นเดิมๆแบบนี้กลับบ้านไปได้เลยครับ นี่คือในช้อยข้อที่ 1 2 ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้มันส่งตัวมันเองได้ด้วย หรือว่ามีความตั้งใจอยากจะให้รถมันวิ่งใช้งานได้ด้วยนั้น สามารถใส่ตู้ สามารถใส่คอกได้นะฮะแต่สำหรับในเรื่องตัวสีเนี่ยในบางบริษัทอาจจะไม่รับตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหานิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเรามีช่องทาง เรามีทางที่มันยังไปต่อให้สำหรับตัวรถสามารถวิ่งร่วม วิ่งใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ อันสามารถใส่ตู้ให้ได้ อันสามารถใส่คอกให้ได้ และจดทะเบียนลงเล่มใช้งานในเชิงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย 100% เต็ม เพราะนั้นเนี่ยอย่างของภายนอกตัวรถเนี่ยมันฟรีทั้งหมด พี่ๆนึกภาพออกไหมครับ เราขายแค่ราคาตัวรถอย่างเดียว ที่เหลือเนี่ยคือเราฟรีให้กับลูกค้าทั้งหมด ไม่ได้มีการเก็บเพิ่ม ไม่ได้มีการบวกเพิ่ม ทุกอย่างคือฟรีทั้งหมด ล้อแม็กจัดทรง เสริมแหนบ ล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD ฟรีทั้งหมด โอเคนะฮะ รู้เรื่องเข้าใจตรงกันนะครับ 539,000 บาท ราคานี้จับต้องได้ง่ายนะฮะ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นต้นๆ 72 งวดนะฮะ ไม่มีเครดิตก็ออกรถ0 บาท มีเครดิตก็ออกรถ0 บาท ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัด 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย ถ้าเกิดใครหา รีโว้แค็บ ตัวเตี้ย ZEDITION ปี 19 คันนี้อยู่แล้วนั้น รีบติดต่อเข้ามาได้เลย Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ด้านล่าง หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง inbox เข้ามาในเพจก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ อยากดูตรงจุดไหน อยากได้รายละเอียดในการออกรถตรงไหนเพิ่มเติมยังไงกิ้งก้างกันเข้ามาคุยเลยดีกว่า มีคันเดียว ใครจองก่อน ใครจัดไฟแนนซ์ก่อน มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของตัวรถก่อน พร้อมกับเงื่อนไขในการออกรถที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับลูกค้าของทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้ทุกคน เพราะนั้นหวังว่าเราจะได้เจอกันวันใดวันหนึ่งที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะ และเดี๋ยวเราไปทดลองขับกัน อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการฝั่งเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ อยู่ในกรุงเทพก็สามารถขับรถไปส่งได้ทุกที่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นนะฮะในยุคปัจจุบันตอนนี้สำหรับคนที่นอนอยู่บ้านและต้องการมีรถใช้งานเป็นของตัวเอง อยู่บ้านก็สามารถออกรถได้นะครับ ขอให้นึกถึงที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ยังไงก็ติดต่อเข้ามาคุยกันหลังไมค์อีกทีก็แล้วกัน คลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ